เมื่อกี้ผู้ชายที่ก่อเหตุ มันทักมาขอโทษ มันบอกว่า ขอโทษนะสำหรับเรื่องวันนั้น ไม่ทันแล้วค่ะ แจ้งความแล้ว
สวัสดีค่ะ พบกับป้าเดือนอีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเยี่ยมชมช่อง Pa Duern Channel นะคะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้องจ๋าที่มาเยี่ยมชมช่อง Pa Duern Channel เนาะ ทุกคนยังจำสาวลาวคนนี้กันได้ไหมคะ สาวลาวคนเนี้ยที่เธอออกมาบอกว่า มีพาสปอร์ตใบเดียว เปิดบัญชีธนาคารได้ ทำงานในประเทศไทยได้ อยู่ประเทศไทยได้ แต่ก็มีคนไทยหรือว่าคนลาวด้วยกันเองหลายๆคนออกมาเตือนสาวลาวคนนี้ว่าให้เงียบซะ ที่พูดน่ะมันผิด มันไม่ถูกต้อง เธอพูดน่ะ ให้ฟังคนอื่นเขาบ้างที่เขาเตือน แต่สาวลาวคนนั้นก็ไม่ฟัง กลับออกมาว่าให้กับอีกหลายๆคนว่า เธอไม่ใช่คนเถื่อน เธอเข้ามาแบบถูกกฎหมาย เพราะว่าเธอมีพาสปอร์ตเข้ามาในประเทศไทย แต่ไม่มีใบอนุญาตทำงาน มีพาสปอร์ตใบเดียวเข้ามาแบบนักท่องเที่ยว แต่เธอเข้ามาทำงาน ซึ่งมันทำไม่ได้ คนที่จะเข้ามาในประเทศไทยเอาพาสปอร์ตมาแบบว่าเป็นนักท่องเที่ยว แต่มาทำงาน นั่นคือผิดกฎหมายแล้วนะคะ คุณไม่มีสิทธิ์ทำงานในประเทศไทย มันก็คือแรงงานเถื่อนนี่เอง แรงงานเถื่อนที่มีพาสปอร์ต พาสปอร์ตเป็นใบเบิกทางนะคะ พาสปอร์ตเนี่ยเป็นใบผ่านทาง แสดงตัวตนของคน แต่พาสปอร์ตไม่ใช่ใบอนุญาตทำงาน นางคงเข้าใจผิดหรือเปล่าคะ ที่แบบว่ามีพาสปอร์ตแล้วเธอจะทำอะไรทั้งหมดได้ในประเทศไทย ไม่ใช่นะคะ เข้าใจผิดก็เข้าใจสมัยนะคะ เอาละ ป้าเดือนมีคลิปมาให้ดูเนาะ เราไปดูคลิปพร้อมๆกันนะคะว่าสาวลาวคนเนี้ยเธอพูดอย่างไรบ้างเนาะ แล้วจะมีอีกสาวลาวคือน้องบีซี่นั่นเองนะคะ สาวลาวที่อยู่ต่างแดนออกมาตอบคำถามให้เธอ เราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ผู้ใดยังจื่อน้องผู้นี้ได้บ่เนาะ ที่ลาวออกมาเว้าว่าใช้แค่พาสปอร์ตหั้นนะ เปิดบัญชีธนาคารประเทศไทยได้นะ และก็มีหลายคนเนาะที่เอาคลิปน้องเพิ่นหั้นนะไปลงนะ ไปเรีแอคชั่นต่อนะ ซึ่งในคลิปน้องนั่นก็มีหลายคนเนาะไปคอมเมนต์บอกว่าให้ออกมาขอโทษว่าสิ่งที่เว้าหั้นมันผิด หรือบางคนก็บอกว่าสิ่งที่ลาวเฮ็ดอยู่หั้นมันผิด หรือแม้แต่บุหรี่ไฟฟ้าก็คือกันนะ สิ่งที่ลาวดูดอยู่ในประเทศไทยว่ามันผิดนะ ทุกอย่างรวมๆกันแล้วนั่นก็คือผิดนะ และก็สิ่งที่ลาวเข้ามาเฮ็ดเวียกอยู่ในประเทศไทยหั้น มันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะ ลาวบ่เข้าใจว่ามีแค่พาสปอร์ตแล้วสามารถเฮ็ดเวียกได้นะ ข้อยมีคลิปวิดีโอมาให้พวกเจ้าเบิ่ง ไปเบิ่งคลิปวิดีโอกัน
หนูอยากจะออกมาชี้แจงในด้านของหนู มีคนบอกว่าหนูอะเข้ามาแบบผิดกฎหมาย เข้ามาแบบเถื่อน ถ้าหนูเข้ามาแบบเถื่อนจริงๆ ทำไมหนูต้องไปทำพาสปอร์ตให้เสียเงิน 4-5 พัน ทำไมหนูต้องปั๊มพาสปอร์ตตอนขาเข้ามาประเทศไทย เสียเงิน 400-500 เพื่ออะไรคะ แล้วทำไมหนูต้องไปรายงานตัวที่ ตม. เสียเงินให้กับตำรวจ อันนี้คือเถื่อนเหรอคะ หนูอยากรู้ แล้วที่บอกว่าหนูอะท้าทาย หนูไม่ได้ท้าทาย แล้วที่มาบอกว่าหนูไม่ยอมอ่อนข้อ ไม่ยอมออกมาขอโทษ ที่หนูไม่ขอโทษ เพราะหนูไม่ผิด ทำไมพี่ไม่บอกให้คนที่มันมาด่าหนูก่อน ทำไมไม่ให้เขามาขอโทษหนูบ้างสิ แล้วให้หนูไปขอโทษคนที่มันด่าหนู พี่เอาอะไรคิดอยู่ สิ่งที่พี่พิมพ์ลงไปทั้งหมด มันไม่มีอันไหนความจริงเลย เรื่องอะไร หนูขอโทษเรื่องอะไร มีคนสงสัยว่าหนูอะมีแค่พาสปอร์ตท่องเที่ยว ทำไมถึงแจ้งความได้ หนูเดินเข้าไปในโรงพัก หนูก็บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าหนูต้องการแจ้งความ แล้วก็หนูก็แคปหน้าจอที่ทุกคนด่าหนูที่ไม่ดี แล้วก็คนที่เอารูปหนูไปตัดต่อลง เอาคลิปไปตัดต่อลง เอาไปพูดลง แล้วหนูก็เลยให้กับตำรวจว่าช่วยตามคนนี้ให้หนูหน่อย แล้วก็คนนี้ คนนี้ ช่องคนนี้คือมาด่าหนู มาว่าให้หนู วิจารณ์หนูต่างๆ นานา ว่าหนูในทางที่มันผิดและมันไม่ใช่ความจริง เรื่องสูบบุหรี่ไฟฟ้าก็เหมือนกัน ซึ่งหนูสูบตอนที่หนูไปเที่ยวผับ มันเป็น 2022 แล้วอีกคลิปหนึ่งมันคือปีของปีที่แล้ว แล้วเขาไปตัดต่อลงไปหาว่าหนูลักลอบเข้ามาในประเทศไทย ซึ่งหนูก็บอกกับตำรวจว่าหนูมาถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งคนพวกเนี้ยก็คือด่าหนูเสียหาย หนูก็เลยเอาสิ่งนั้นอะไปแจ้งให้กับตำรวจ
คนที่ไปคอมเมนต์บอกลาวว่าลาวหั้นเข้ามาผิดกฎหมายนะ ลาวบอกว่าเข้ามาประเทศไทยเข้ามาด้วยพาสปอร์ต บ่ได้เข้ามาแบบผิดกฎหมาย ลาวว่า แม่นเจ้าเข้าไปบ่ได้ผิดกฎหมาย แต่สิ่งที่ผิดกฎหมายสำหรับเจ้าก็คือ พาสปอร์ตหั้นนะ ใช้ได้เฉพาะแค่ท่องเที่ยวในประเทศไทย บ่สามารถใช้พาสปอร์ตหั้นนะ เข้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ในประเทศไทย ซึ่งมันผิดกฎหมายทางด้านแรงงานนะ เรื่องพวกนี้จะบ่สามารถเฮ็ดได้นะ มีแค่พาสปอร์ตใบเดียวหั้นนะ บ่สามารถไปเฮ็ดเวียกอยู่ในประเทศไทยได้นะ แยกให้ออก พาสปอร์ตนะ เจ้าเข้าไปท่องเที่ยวแม่น เจ้าเข้าไปถูกกฎหมาย แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าเข้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ในประเทศไทยนะ นั่นมันคือการผิดกฎหมายนะ มันคือแรงงานต่างด้าว มันคือพวกแรงงานเถื่อน หรือเว้าอีกอย่างหนึ่งก็คือผิดอันกฎหมายแรงงานบ้านเขา มีหลายคนไปบอกไปเตือนนะ คอมเมนต์บอกน้องเพิ่นแหละนะ ว่าอยากให้หยุดนะ บ่อยากให้ไปแจ้งความนะ ซึ่งล่าสุดนี่นะ น้องเพิ่นไปแจ้งความบ่ะ ไปไล่แจ้งความอันเพจ หรือว่ายูทูบต่างๆ ที่ไปเอาคลิปน้องเพิ่นมาเว้านะ ซึ่งน้องเพิ่นบอกว่าบ่พอใจ แล้วก็ยังมีการออกมาเว้าบอกเขาอีกว่ามีแค่พาสปอร์ตใบเดียวก็สามารถแจ้งความได้ คือพาสปอร์ตแค่ใบเดียวมันสามารถแจ้งความได้หมดนะ มันบ่ได้ผิดกฎหมายอันนี้หั้นนะ เฮ็ดหั้นนะมันบ่ถูกหั้นนะ ฮู้บ่ว่ามันบ่ถูกหม่องใด เจ้าฮู้ตัวเองอยู่ว่าเจ้าเข้ามาหั้นนะ ถูกนะ ถ้าเกิดว่าท่องเที่ยว แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าเข้ามาเฮ็ดเวียกมันผิด แล้วหลายคนไปเตือนเจ้า เจ้าบ่ฟังนะ แถมบ่พอยังไปไล่ขู่เขานะ อยากออกโหนกระแสอีกล่าสุด <laughs> น้องเพิ่นอยากออกโหนกระแสนะ ติดต่อไปทางโหนกระแสแล้วเรียบร้อยนะ เอาไปให้สุดน้องเอ้ย แล้วหยุดที่ส่งกลับประเทศนะ เพราะว่าสิ่งที่เจ้าเฮ็ดหั้นมันผิดกฎหมายอยู่แล้วนะ เพราะว่านี่นะ หลังจากที่ติดต่อไปทางโหนกระแสแล้วน้องเพิ่นก็ได้ไปแจ้งความนะ พอแจ้งความแล้วก็เอาใบแจ้งความมาโชว์ เพราะว่ามันบอกเขาอีกว่ามีแค่พาสปอร์ตก็สามารถแจ้งความได้นะ จ้ะ มันก็แจ้งความได้หมดหั้นแหละ มันบ่ได้ผิดกฎหมายอันนี้หั้นนะ แต่สิ่งที่เขาเว้าฮอดเว้าถึงก็คือสิ่งที่เจ้าเข้ามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยที่บ่ถูกต้องตามกฎหมาย เขาอยากให้เจ้าอยู่แบบเงียบๆ คือคนลาวคนอื่นที่เขาบ่ได้มีบัตรแรงงานหรือว่าบัตรมูฟหั้นนะ เขาอยากให้อยู่แบบนั้นนะ อยากให้เข้ามาหาเงินแล้วก็หาเงินนะ บ่ได้อยากให้เจ้าออกมาเว้าถึงเหตุการณ์หรือว่า โอ้ มีแค่พาสปอร์ตอันเดียวนี่เจ้าสามารถไปเปิดเลขบัญชีธนาคารได้ เจ้าสามารถไปแจ้งความได้นะ เจ้าสามารถไปแจ้งความคนนั้นคนนี้ได้นะ หลายคนเขาเตือนด้วยความหวังดีได้นะ เพราะสิ่งที่เจ้าบ่ฮู้ เจ้าอาจคิดว่าเจ้าเฮ็ดถูกนะ แต่สภาพรวมตัวจริงแล้วมันบ่ได้ถูกนะ บุหรี่ไฟฟ้าก็คือกันนะ ก้อยคิดว่านะ อยากให้น้องหั้นนะ เบิ่งสภาพความเป็นจริงนะ เพราะว่าน้องหั้นเฮ็ดผิดอยู่ น้องบ่ได้ถูกนะ น้องอย่าสำคัญตัวเองว่าน้องถูกได้นะ ถ้าเกิดว่าคนไทยเขาไล่บี้น้องคืนนี่ น้องก็สิได้ถูกกลับประเทศ ส่งกลับประเทศ จะถูก ตม. จับเอาได้เด้อน้องเด้อนะ และไอ้ที่อยู่ของน้องก็คือกันนะ และที่พักที่อาศัยน้องอยู่ตอนนี้นะ ถ้าน้องมีแค่พาสปอร์ตนะ ถ้าน้องเช่าเอง นั่นก็ผิดกฎหมายคือกันนะ พาสปอร์ตใบเดียวบ่สามารถเช่าอพาร์ตเมนต์ได้นะ บ่สามารถเฮ็ดหยังได้ เพราะนั่นคือพาสปอร์ตท่องเที่ยว ถ้าน้องไปเช่าอยู่โรงแรมหั้น อันนั้นนั่นถูกนะ ถ้าเกิดว่าน้องอยู่กับนายจ้าง อยู่กับหม่องเฮ็ดเวียกนะ นายจ้างน้องหั้นแหละนะ จะมีความผิดฐานที่น้องเป็นแบบนี้นะ ฐานที่จ้างเวียกจ้างงานน้องเฮ็ด สิเดือดร้อนนะ นายจ้างคนที่จ้างน้องนะ ที่เป็นคนไทยนะ น้องก็สิเดือดร้อน เพราะว่าน้องหั้นมา เข้ามา น้องคิดว่ามีแค่พาสปอร์ตเข้ามาแล้วมันถูกกฎหมาย ความจริงแล้วมันบ่ได้ถูกกฎหมาย ความจริงแล้วมันผิดกฎหมายประเทศไทย น้องยังเสนอหน้าบอกว่า เอ้ย นี่ มีแค่พาสปอร์ตใบเดียวสามารถไปแจ้งความได้จ้าน้องเอ้ยนะ หลายคนเตือนน้อง น้องบ่ฟัง เอาไปให้สุดนะ ติดต่อไปทางโหนกระแสแล้วไปให้สุด และหยุดที่ ຖືກສົ່ງກັບປະເທດเด้อน้องเด้อนะ เพราะว่าเอื้อยก็เข้าไปเตือนน้องแล้ว หลายคนเข้าไปเตือนน้องคือกันนะ บ่แม่นแต่เอื้อยนะ คนไทยหลายคนก็เข้าไปเตือนน้อง แต่น้องบ่ฟังเอง น้องก็สิดิ้นไปให้สุด เอ้า แนวใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อนะ ไปให้สุดนะ
เป็นยังไงคะ เราได้ฟังน้องบีซี่สั่งสอนน้องสาวลาวคนนั้นกันไปเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างที่น้องบีซี่พูดมานั้นถูกหมดทุกข้อเลยนะคะ ไม่มีข้อไหนว่าผิด น้องบีซี่เขาพูดให้สติ และก็ถ้าเอาไปทำตามก็จะเกิดปัญญาด้วยนะคะ การที่น้องสาวลาวอีกคนนึงบอกว่าเข้ามาในประเทศไทยมีพาสปอร์ตใบเดียว เข้ามาแล้วก็ทำงานในประเทศไทยได้ มันไม่จริงเลยนะคะ เข้ามาได้ คุณเข้ามาได้ในประเทศไทย คุณเอาพาสปอร์ตเข้ามาทาง ตม. ยื่นบอกว่าเข้ามาในฐานะนักท่องเที่ยว แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณยื่นพาสปอร์ตมาในฐานะนักท่องเที่ยวแล้วคุณจะมาทำงานในประเทศไทย คุณทำไม่ได้นะคะ ผิดกฎหมายของประเทศไทย ถึงแม้ว่าน้องสาวลาวคนนั้นก็จะบอกว่า เนี่ย ยังเป็นคนเถื่อนอยู่อีกเหรอ ในเมื่อเข้ามาก็มีพาสปอร์ตเข้ามา แล้วก็เสียเงินค่าเข้าประเทศให้กับตำรวจมาอีก 400-500 บาทนั่นน่ะ เธอยังเป็นคนเถื่อนอยู่อีกเหรอ ที่เธอพูดไปในคลิปนะคะ ถึงแม้ว่าเธอจะเสียเงินค่าเข้าประเทศ หรือว่าถ้าอย่างที่พูดไปค่าเหยียบประเทศอะไรนั่นน่ะนะคะ นั่นก็ไม่ใช่ใบทำงานหรือว่าใบอนุญาตทำงาน คนที่เข้าประเทศเมื่อก่อนเนี่ยเสียเงินกันทุกคนนึง นั่นก็คือค่าเหยียบประเทศเนาะนะคะ ไม่รู้ว่าคำว่าค่าเหยียบประเทศนี่น้องเขาจะเข้าใจอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้อะนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ใบอนุญาตทำงาน คุณเข้ามาอยู่ในประเทศไทยอย่างที่น้องบีซี่พูดไปน่ะ คุณอยู่ที่ไหน คุณเช่าบ้านอยู่ คุณก็ผิดกฎหมาย นอกจากคุณจะไปเช่าโรงแรมอยู่เท่านั้น เพราะว่าโรงแรมอยู่ในฐานะนักท่องเที่ยว คุณทำงานนายจ้างก็มีความผิดด้วย เพราะว่านายจ้างรับคนเถื่อนเข้าทำงาน ทีเนี้ยถ้าน้องไม่เข้าใจก็ไม่รู้จะพูดอะไร ป้าเดือนมีคลิปสุดท้ายที่จะเอามาให้ดูว่า หลังจากที่ทัวร์ลงน้องหนักๆ เข้านะคะ น้องคงจะกลับใจหรือคิดได้หรือเปล่า มีสติปัญญาบ้างไหม เราไปดูคลิปนี้กันเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องป้าเดือนด้วยนะคะ
ตรงว่าคือหนูไม่ได้มีบัตรแรงงาน หนูมีพาสปอร์ตท่องเที่ยว ก็คือตอนนี้หนูไม่ได้ทำงานแล้ว ขอโทษ วิงวอนทุกคนหยุดเพียงเท่านี้ จบ ขอโทษจริงๆ